เก้าดิ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะพ่อ
พ่อเซียนเงียบ
ครับ
ะ
จ้า
ผมโชคดี
อ้าว
อืม
<laughs> ว่าไม่
เพิ่งมา
จ้ะ
มามาฮอดมื้อใดกับพ่อตอนสารคามมาฮอดมื้อใด
ไปสามขึ้น
อ๋อได้ยิน
สามคืน
ที่แรกพ่อว่าจะไปหาคืนเนาะ
จ้า
เพิ่นผู้ไปนำบ้านนกแวนป่วย
อืม
อ๋อเพิ่นก็
ตัวนั้น
ต้องได้มาก่อน
เลยมา
อืมอันนี้
ไปหยังน้อพ่อ
เราไปเที่ยวสารคามเที่ยววัดวังน้ำหยอกน้ำเย็นใส่ม่วงงาม
โอ้ไปเที่ยวซื่อ ๆ รึไป
บุ้ย
อ๋อ
คนว่ามันหายของคำสนด
บ่
อ๋อ
อีหลีบ่พ่อ
วัด
คนหลายคักติ
วัดวังน้ำเย็น
อยู่ไส
เลยสารคามไปอีก
โอ้ ไปพู้นน่ะ เลยไปทางไหนพ่อ
โอ้ย
เขาว่าสารคามตรงไปเลยพุ่น
ออกไปทางร้อยเอ็ดพู้นบ่ รึออกไปทางใด
บัวรอยเย็บสิแยกไปนี่
ค่ะ
ตรงไปเลยผ้าไฟแดงสามผ้า
อืม โอ
บุ้ย
ตามหา
้
พาไฟแดงเฮ็ดหยังพ่อ คือบ่หยุดรอก่อน
<laughs> ผ่านไฟแดงสามวันตรงไปเลยสิเลี้ยวเห็นทอดว่ามันตาพนมหมดละ
เออ
จ้า
พ่ออันนี้
เรียก
อันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายได้บ่เนี่ย
โค้งสุดท้ายยังมันโค้งเลยนี่
โค้งสุดท้ายได้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออมันโค้งเลยเนี่ย <laughs> มันโค้งแล้ว
เพื่อนได้ยินข่าวว่าสูตรเก่าบ่เจ๋งเอาเอาสูตรใหม่ไปเลยมื้อนี้แม่นบ่
เออเอาไปล่องเบิ้งนี่
อ่าไปแล้วเขาบนล่างบอกคุณพ่อ
มันเข้าบนล่างนี่นี่
อืม
ต่อไปขันมันซื้อมันสิซื้อสูตรนี้
อืม
มันถือบนล่างรถ
โอ้มี
ย่างย่างบ่ถือก็ถือขาหนึ่งรถเนี่ย
ห้าสองหกสองหกสี่ โอ้งามงามแต่ว่าเจ็ดสี่น่ะพ่อเฮ็ดดับบ่แม่นบ่สูตรเก่าตอนนั้น
เนี่ยมันมันมันชนกันนี่ก็ชนกันโอ้นี่ก็ชนกันเนาะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
อืมชนกันอีกแล้ว
โอเจ็ดสี่คือกัน
อืม
แต่ว่าสูตรนี้สิตัดออกบัดสิตัด สิตัด ตัวนี้ตัวนี้ออก
เอา สิเขียนทั้งสูตรเก่าสูตร
มันบ่มีได้หนีเนาะ
ใหม่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วเนาะ
จ้าจ้า
ถ้าเพิ่นมักสูตรสูตรเก่าก็ให้เพิ่นเอาเพิ่นมักสูตรใหม่ก็จัดเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ มันมาชนกันกับสูตรนี้นี่
จ้า
นี่
อันนี้ดับบ่พ่ออะไรเนี่ย
บ่ตัดออกมันหา หาหามบ่มีได้หนี ตัดออก
ไอ้หยังนี่คือโตน้อยแต่อ่านบ่ออกเลยนี่ห้าศูนย์บ่
หาซีดินี่
โอ้ห้าสี่
ตัดออก
หนู <laughs> เนื้อแล้ว
ตัว ตัว
ไหน
เบิ่งเนี่ย
ลึกลับ ตัวลึกลับนี่ดิ
เลขลึกลับ
โอ้ลึกลับอีหลีมึงดูเบิ่งก็บ่ออกเลขลึกลับคักแน่ โอ้
ตัว
หนูบ่ว่า
ยเนาะ
ลึกลับ
หนูอ่านว่าหนูอ่านว่าดับด้วยเนี่ยว่าแม่นว่าหาสี่ได้นี่
เออเออตัดออกหาติดหาตับ
อันนี้สูตรเก่าเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน
มันบ่มีได้นี่ เอาเหลือแต่ซุ่มนี่
อืม
ก็จะตัดออกตัวนี้
ฮะ จ้า
หกสี่นี่รอบกิน
บุ้ย
เนี่ย รับกิน
<laughs> ของแท้ตัวนี้
สูตรนี้รับกินเขียนคอนเทนต์ไว้ก่อน
เหลือตอนนี้เหลือเท่านี้นี่เหลือ หนึ่งสองเหลือสามคู่เหลือสี่คู่
จ้า ที่แรกพ่อได้มามีหาสองหาสามหาสี่บ่พ่อ
เออหาสี่มันเป็นหลายคู่แต่ว่าเลขเอาเลขวิ่งมานี่วิ่งหกกับเจ็ดมันบ่มีหา
อืม
ก็เลยตัดออก
จ้า
หานี่
บัดนี้พ่อสิให้เหลือ
เหลือหนึ่งสองสามสี่คู่
โอ้ เหลือหกสอง หกสาม เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามเนาะ
เออเหลือเท่านี้
จ้า
มันก็มาส้นซุ่มนี่นี่
อืม
ส้นสูตรนี่
จ้า
มันบ่ถือกว่านี่เศร้าให้บ่หากันนะบ่
นาน
โอ้ ย
บอกงวดนี้เศร้าบอกตลอด
เออเศร้าบอกเฮ็ดคือผู้เดียนเลยวัน
เนี่ย
นะ
ฟังบ่
ปกติถ้าไผได้เว้าจั่งซี้เลขเข้าโลดเดะพ่อ
ข่าวฮอดบนฮอดล่าง
จ้า
เอาเด้อท่านผู้ชมงวดนี้
สิเฮ็ดคือผู้เดียนอักเอารถ
เอ้า
อืม
โอ้ยถือน้ำแน
เพิ่งสิอัก
แต่เจ้าวาด่ผู้พ่อยังยังบ่ฮู้จัก
ไม่สิ
ถือ
ขนาดไปนำ
โพด
ผู้เดียว
กันยังบ่บอกอยู่ติพ่อ
เนาะ
ยังบ่บอก
สิอักเอาเลยตี
เพิ่นอักเอาเลย
ให้หนูถือน้ำแน่เด้ออักเอาก็ได้
ขอถือนำแหน่ติ
อืม
สูตรใหม่นี่เข้ามาจากงวดแล้วพ่อ ตามที่เบิ่ง
มาถือมาหลายเด้นี่แต่ว่าบ่มาโซ่
อ
แน่
อื
ม
ม
นี่
อันแม่นหยังหั่นน่ะพ่อหั่นน่ะ ไอ้ห้าสองห้าสามห้าสี่บ่
เออเออตัดออก
บ่มีตัวเด่นบ่มีตัววิ่งบ่พ่อสูตรใหม่นี่
มันก็ชนกันกับตัวนี้เด้นี่
อ๋อ
นี่
ห้าสองอันนี้เป็นบนเป็นล่างพ่อ
อันนี้มันมาบนมาล่างดินี่
มาได้น้ำกัน
เออ
บนล่างเนาะ
ถือก็ถือจำกัดโลด
สูตร สูตรใหม่เป็นชุดรวมเนาะ บนล่างมัดรวมเลยนะคะ
แต่ว่าอยากสิอยู่บ่อยู่ดับ
เนี่ยห้าสาม
ก็เฮ็ดไว้ซื้อตามสูตร
ห้าสี่
จ้า
แล้วก็ตัดตัวได้ออกตัวนั้นดีแท้ดิ
ห้าสี่
หนึ่งสอง สามสี่
บ่ได้
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
บ่ได้ตัดนะแต่ว่ามันมันดับมันเป็นดับซื่อๆในสูตร
สูตรใหม่นี่ชุดเต็มได้เก้าคู่เก้าหางเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นเก้าคู่นี่กันเห็นเฮ็ดเต็มๆนี่
จ้า อืม แต่ว่าพ่อเพิ่นตัดตัวนั่นตัวนี้ออก
แต่แต่ว่ามันเคยออกบนล่างบนล่างเนาะ
จ้า
อย่างบ่ถือก็ถือขาหนึ่งก็เลย
สี่
ก็เลยมั่นใจ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
มันเป็นเก้าหางพุ่นเดะใจบุญ พ่อบ่
เก้าเก้าตัวสาม
สองสี่หก
จ้า
มันชุดละสามตัว
แม่น
เจ็ดสี่บ่เอาดอกว่ามันดับ
พ่อที่กากบาทคืออหยังค่ะ
ว่ามีอยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่ในนี่จ้าจ้าจ้า
นี่ว่าเป็นเลขดับเสือเนี่ย
โอ้บ่ออกบ่พ่อคือดับออกพ่อ
มีตรงกันเจ็ดสี่กับเจ็ดสามจ้ะ
จากก็สิออกบ่ออกแล้ว แค่แต่เบิ่งก็สิว่ามันดับ
จ้ะ
นี่เด้ได้เบิดแล้วเนาะ
เนี่ย
จ้า
ดับเนาะ
ตรงกันกับสูตรนี้เจ็ดสาม
มันดับขาดบ่สันพ่อซื้อเทียสิดับ
หาสี่บ่มี
อืม
บ่เป็นหยังเลิกแล้ว
สูตรใหม่
ห้าสองห้าสามห้าสี่มันมันมันบ่มีในนี่นะเลยอยากโยกออก
จ้า
บัดนี้สูตรใหม่พ่อเน้นตัวใดเป็นพิเศษบ่จ้ะ
สูตรใหม่ก็มักซุ่มนี่แหละซุ่มเก่านี่แล้วนี่
ซุมติดสูตรเก่าติพ่อ
อ๋อก็ก็คือมักเจ็ดสามหก
นี่นี่
หกสามว่าเจ็ด
สามคือเก่า
มันก็เข้ากันกับ
สามบ่ค่ะ
คือเก่า
ซุ่มนี่เนาะนี่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวมันชน
จ้าจ้า
เนี่ย
กันเนาะ
มันชนกัน
หกสามเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดอะไรนะ
แต่ว่าโยมเพิ่นมาเบิ่งก็มักตัวนี้
เจ็ดสามกับเจ็ดหยังก็เจ็ด
เจ็ดสามกับเจ็ดสี่ค่ะ
บ่มันเจ็ดสามกับหก
อ๋อกับหกสาม
อันไหน
อันนี้บ่ดับแล้วนี่มัน
ตัวเน้นของพ่อจ้ะ
หกสามก็เน้นบ่พ่อหั่นนะ
<laughs> บ่ดับตัวมัก อืม
แม่เน้นหกสามกับเจ็ดสาม
เจ็ดสาม หกสามเจ็ดสาม
ค่ะ แล้วสูตรเก่าล่ะค่ะพ่อล่างพ่อเน้นตัวใด
หกสามกับเจ็ดสาม
เนี่ยสองอันนี้เลยนี่
บ่แม่นนี่สูตรใหม่ดิ
แม่นนี่เลย
เนี่ยเนี่ย
เน้นคือกัน
เน้นคือกัน
เน้นตัวเดียวกัน
จ้า
เพิ่นมัก
มันมา
โอ้ยเนาะ
เนี่ยเนี่ย
มักหกสาม
เพราะว่า
สองคู่นี่ล่ะ
กับเจ็ดสามจ้ะ
เพราะว่ามันมาชนกันเพิ่นว่า
อันตัวเดียวกัน
มันส้นกันเกี่ย
จ้า
เลขมันชนค่ะ
วมันส้นซุ่มเปล่า ส้น
ตอนนั้นพ่อ
ส้นสูตรใหม่
ตอนนั้นพ่อเน้นบนไว้ตัวใดว่าที่ให้หนูแล้วหนูมันกันเด้อ
เจ็ดสี่กากบาทคือดับหกสี่คือคือดับ
บนพ่อเน้นหกเจ็ดกับเจ็ดแปดเหมือนเดิมบ่จ้าพ่อ
ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ บ่มาดอกเลขคู่
พ่อ สูตรเก้านี่พ่อเน้นหกเจ็ดและเจ็ดแปดคือเก้าบอก
เนี่ยบนแม่จ้ะ
เออสูตรบนนี่มันตัวนี้นี่ถ้ามันสิเรียกเลี่ยงดินี่
บนน่ะ อ่าเจ็ดแปด กับหกเจ็ดโอเค
เจ็ดแปดกับหกเจ็ด
มันก็ส้นกันอีก
เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมจ้ะ
ซ้ำบนล่าง
ยังเหมือนเดิม
สูตรบน
มันส้นกันอีก
เจ็ดแปดกับหกเจ็ดหรือ
ไม่ จะบ่มาอีหลีบ่เจ็ดแปดกับเจ็ดสามนี่คือ
บ่แน่แล้ว
คักแท้
คักติ
อืม
ในกองสลากมันมีเลขดับ
น่าน อีหลีพ่อ
แต่ว่าสูตรพ่อมีติ
แต่ว่าในจุดที่มันมี
<laughs>
เก่งก็กองสลากวันนี้
นี
เนี่ยสูตรนี่เก่งกว่ากอง
่
นายเว้ย
สลากเอาอีกก่อน ยังอยู่โดนยังได้หลายด้วยนี่
ไปก็มีแต่เลขดับเนาะอัน อาจารย์ไหนก็ได้โอ้ยกองสลากเขาบ่มีเลขดับอยู่
แน่เก่งกว่ากองสลากสูตรนี้
จ้ะ <laughs>
เบิดเมืองอุดรเจ้าบ่รับเนาะงวดนั้น
คืองวดว่างหานั้น พวก เสี้ยนพวกเสี้ยนนี่ยังเสี้ยนมันแดง เสี้ยนทั้งอ้อยออกน้องบัว
เอาบัดนี้โชว์อันนี้กันเด้อ
ค่ะ
แล้วเลขแปดเก้าออกเอาแม่โคมาโจกกันเลยว่าซั่นคนออกอีหลีเนี่ย
โอ้ ออกอีหลี
มันยังอยู่ดีบ่ล่ะ
เสี้ยนเลขตั้งหน้าซุ่มแสงตั้งหน้าทุ่มเนาะ
เพิ่นอยู่บ่ล่ะพ่อคือเพิ่นไปแล้ว ว่าเพิ่นไปแล้วบ่
เฮ้อ
บอกให้ไปโจกเอานะ
เออเนี่ยเอาเลขไปแข่งกันเนาะเลขวิ่ง เสี้ยนนึกเสี้ยนหยังนี่เสี้ยนไหนเสี้ยนหน้าหนองหงเสี้ยนซุ่ม
อ๋อ
บัดบัดนี้งวดนี้เพิ่นท่าตัวใดพ่อ
เฮ้อ
งวดนี้เพิ่นได้ท่าตัวใดอีกบ่
บ่ทันไปมือเลขออกจักสิพ้อกัน
อ๋อ
อืม
ไปแวะหาในเด้อ
<laughs> เสี้ยนเลขสิมาจุ่มกันอยู่หั่น
จ้ามื้อ
อืม
สามสามแยก
เล็ก
สามเหลี่ยมต้องเข้าเฮียนตะนึก
อืม
อ๋อเฮียนตานึก
ข้างแยกหนองบัว
จ้า
จ้ะ
แต่เนึกก็ว่ามีหกหกตัวเดียว
อ๋อคุณพ่อ
อืม
ผมว่า
อืม
โอ้ยรับกินกันดอก
เอาบัดนี้เปิดมาบัดนี้สรุปเลขบัดนี้
เอาเปิดกลับขึ้นมาพ่อเปิดกลับขึ้นมา
ว่านี่เลขมันมาตัวนี้ว่าคั่นเนาะ
แมน
เนี่ยมันวิ่งแปดกับเก้าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะเอาพ่อเปิดมาบัดนี้พ่อ
มานี่กัน
ค่ะ
<laughs> มันสิมาจังซี่บาดนี้
ใช่ละพ่อเออ
เงินมาของเฮาถือละ
เอาเลขอ่าในกระดาษแผ่นนี้บ่มีวิ่ง
เอาเฝ้าเด้อตอนนี้ตอนนี้เจโอกำลังพะวงกับอีหยังบุ
วิ่งตัวใดก่อนน้อ
เลขเลขติด
กับหยัง
วิ่งหกกับเจ็ด
ไหมพ่อเจ็ดแปดเก้านี่พ่อเน้นตัวใดสามตัวนั่น
อืม
เจ็ดแปดเก้า
พ่อพ่อฟันตัวใดสามตัวนั่น
เรื่องเทียกับมาตัวหนึ่งเรื่องเทียกับมาคู่นี่
ตัวใด จะว่าพ่อที่มั่นใจตัวใด
ถ้าเลขออก บนเนี่ย ขันมันคำขันมันคำคือออกเกียรเก้า
ห้าเจ็ดแปด
บ่แม่นนี่สามตัวนี่พ่อมักตัวใดที่สุด
มักตัวนี้นี่
โอ้มักเจ็ด
มักเกียร
ค่ะ แล้วของล่างพ่อมักอันไหนที่สุดค่ะ
ก็มักตัวนี้แล้วมันเรียกเกียรเกียร
บ่แม่นนี่ สี่ตัวนี่ไหมค่ะพ่อพ่อคิดว่าตัวใดมักตัวใดที่สุด
สี่ตัวก็วิ่ง มักเกียรนี่แล้วมันวิ่งเลขวิ่งเด้
โอ้ค่ะ ล่างก็เจ็ด
เพิ่นมักเจ็ดบนล่างโอเค
นี่สองสองตัวนี้มันเป็นเลขวิ่ง
ค่ะ บนก็เจ็ด
อืม
อืม
มันมาส้นกันเจ็ดต่อเจ็ดบัดนี้แน่
ค่ะ บนเจ็ด
แล้วก็แล้วก็สูตรใหม่นี่ก็ยังมาชนกันอีกเนาะพ่อเนาะ
สูตรมาก็มาส้นกันอีก
อืม
นี่มันจะส้นในคนทุกข์วะ
ฮะ
แน่
มาจังสั่นพ่อ
เนาะ
บ่แม่นดอก
พ่อจำได้บ้างว่านั้นที่มันออกอ่ามันชนกันที่เก้าหนึ่งน่ะกับหาศูนย์น่ะมันออกเลยเด้คุณพ่อทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าแม่น
เออ มันออกเนาะมันส้นกัน
เอาบัดนี้สู้อันนี้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนโตนั่นมันโตน้อย เดี๋ยว เอฟซี
โอ้ตัวนี้
สิปล่อย จักใส่หยังมาให้เบิ่งว่าซั่น
มันบ่เคยเห็นดินี่
แม่น
จ้า
เบิ่งเบิ่งอยู่ใน
จ้ะ
คลิปเลย
ค่ะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นสีแดงคุณพ่อมันตัว
มันอยู่ไกล
เห็นบ่ล่ะลี่
น้อยพร้อมเนาะ
ใจบุญสรุปเด้อใจบุญ
เบิ่งให้แหน่ ขยายให้แหน่
อืมเส้นซองสรุปจะเจ็บคอแม่เป็น อุตส่าห์บอกซื่อๆเด้นี่
คือพวกเอากล้องอันน้อยๆเขาเฮ็ดนี่กล้องอิหยังก็
หืม
คือแกล้งดีแท้
อ๋อมันคือซุ่มอะไรอ่ะ
ถ่ายทางไกลพุ่นยกขึ้นสิเห็นเบิด
น่ะ มันซุ่มอะไร
หืมไม่เป็นหยัง
ของงาน
เห็นว่าเพิ่นเอาเอาบ่เพ่น
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
เอาเอานี่ขออนุญาตเอาของพ่อมาประกอบกันแหน่จักหน่อยจ้ะแม่นๆ
บ่ประกอบนำบอกอาหารหนาไปทางกันจ้ะเออ
จ้ะ
อืม
อ๋อ
อืม เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นลายมือพอเงียบ
แม่นจ้ะ
บ่เห็นอีกละบาดนี้ก็ได้เอ้า
ใส่กัน <laughs> เห็นบ่จ้ะ
บ่เดี๋ยวมา
อันเลขวิ่งเถือก
กล้องอยู่ทางไหนนี่
อันเลขวิ่งเถือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อ
คือได้เงินได้พูดเลย
บ่แม่นมันอยู่ไกลนี่ตั้งขึ้นนี่นะ
โอ้โอ้
อืม
อืม
ได้บ่
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นมันสิบ่หนัก
อันเลขวิ่งหกกับเจ็ดมานี่คือได้เงินจาก ทางกรุงเทพ
อืม
เอาย่านอวกาศลงกัน
เขาเจ้าเรียกวิ่งเนาะ
จ้ะ หกกับเจ็ดติพ่อ
คือว่าหันก็ได้เพราะได้
บางหันนี่แปดกับเก้าจับคู่มานำกันพร้อมเนาะพ่อเนาะ
เออมันมานำกันดิ
เลขวิ่งเนาะ
อ่ะ เอาเลย โอเค
เห็นบ่
อืมก็เห็นอะไรวะ
จ้า ได้บ่ อ่า
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อโอเค สรุป
อืม
เอา สรุปเนาะพอเซียนเงียบว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะที่เด็ดที่มา
มันเอียง
มี
ฝากก็คือ
มีโค้งเท่านี้แหละ
มีสูตรใหม่มาฝากว่าซั่น
เออแต่ว่าไม่สุดไม่
นี่ จ้าสูตรนี่
ให้ให้ไปเบิ้ง
ให้เบิ่งลายมือพ่อก่อนเนาะ
เออให้เบิ้ง
เบิ่งบ่ออกเดี๋ยวจะอธิบายในลายมือของใจบุญใหม่อีกเทื่อนึง
ของเดียวมันก็มุนคือกัน
ที่ที่ตัวมันชัดเจน
จ้า
ตัวนี้เป็นเลข
อ่า
เลขวิปัญหาเลขลึกลับ
จ้า
เลิกเลิกแล้ว
มันตัวน้อย
<laughs> เลขลึกลับนะคะ เอาเบิ่งในส่วนสูตรเก่าก่อนนะคะ สูตรเก่านะคะ เลขในตารางเนาะนี่
เออนี่
มีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดนะคะเซียนซองอยากให้ เอฟ ซีจับตามองในตารางดีๆนะคะ
อืม ก็มันออกในวงเล็บนี่คือเถือก
จ้า
บ่หาแต่บ่หาแต่ซุ่มพี่
จ้า
สี่คู่เท่านี้
จ้า มัก อ่าไพ่มักเอาไปวิ่นใส่กันออกดีดีนะคะในตารางนี้เนาะ
เออมันออกดูเนี่ย
ส่วนตัววิ่งนะคะ พ่อเซียนเงียบบอกว่างวดนี้วิ่งไปที่หกกับเจ็ดนะคะ ตัววิ่งฟันมาแล้วคือหกกับเจ็ดแต่เน้นไปที่เจ็ดหลายกว่านะคะ
อืม
ส่วนตัวประกบนะคะ งวดนี้มีเจ็ดมีแปดแล้วก็เก้าค่ะ บัดนี้จับคู่ชุดบนนะคะ พ่อเซียนเงียบจัดจับไห้เนาะก็มีหกสาม เอาขออภัยค่ะ <laughs> มีหกเจ็ด
อืม
หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด และก็เจ็ดเก้าค่ะ ส่วนโตพ่อเซียนเงียบมักแห้งไปที่หกเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะ บัดนี้จับคู่ชุดล่างนะคะพ่อเซียนเงียบจัดมาให้เนาะก็มีหกสาม หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็หกเจ็ดค่ะ แต่ว่าพ่อเซียนเงียบว่าเจ็ดสี่นี่ตรงสูตรดับของพ่อนะคะ พ่อก็เลยตัดออกนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี มักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ส่วนเลขล่างนะคะพ่อเซียนเงียบเน้นไปที่หกสามกับเจ็ดสามค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อ่า อันนี้คือสูตรเก่านะคะ
อืม
มานี่สูตรใหม่มื้อนี้นะคะ สูตรนี้มัดรวมนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะบ่ได้แยกให้ แต่บอกเลยว่า แตกบนแตกล่างดูซะเหลือเกินนะคะพ่อเซียนเงียบว่าเนาะ จับคู่มาให้ชุดเต็มนะคะ มีหาสอง หาสาม หาสี่ อันนี้คือหาสี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขลึกลับนะคะ
เอ้ยลึกลับ
หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ แต่ว่าพ่อเซียนเงียบ ตัดออกนะคะ ตัดหาสอง หาสาม หาสี่นี่ออกนะคะ กับหกสามก็ตัดออก
อืม
หกสี่ก็ตัดออก เจ็ดสาม เอ้ย ขออภัยค่ะ เจ็ดสี่ก็ตัดออกนะคะ สรุปสูตรใหม่พ่อเซียนเงียบเหลือไว้นะคะ ส่วนตัวของพ่อเซียนเงียบเนาะ เหลือไว้หกสอง เจ็ดสอง และก็เจ็ดสามนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้คือส่วนตัวของพ่อเซียนเงียบซื่อๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี มักคู่ใดกะเลือกเบิ่งได้คือเก่านะคะ
เออเพิ่นมักตัวใดก็ ให้เพิ่นซื้อโลด
คือจังทีพ่อเซียนเงียบบอกนะคะ กองสลากบ่มีเลขดับว่าสั่น แต่ว่าสูตรของพ่อมันมีอะนะ พ่อก็เลยตัดออกนะ <laughs> เอา ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ในงวดนี้ของแนวทางของพ่อเซียนเงียบเนาะ อ่า โอเค ชัดเจนนะคะ
เลข <laughs>
อ่าวันนี้โอเคนะพ่อเนาะ
จ้า
เรา
เอาสำหรับมื้อนี้กะชัดเจนแล้วนะคะกะสิขอรบกวนพ่อเซียนเงียบซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเด้อบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
จ้า ขอขอบคุณพ่อเซียนเงียบค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซีค่
<laughs> โชคดี
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ